พี่น้องจ๋า รู้สึกว่า เพิ่นเลิกงานแล้วยายแอ๋วบ่ได้ยินเสียงเพิ่นตัดต้นไม้หรือว่าเฮ็ดหยังเสียงรถแล้วจ้า ยายแอ๋วสิกลับไปเบิ่งเห็ดแตขาเหลืองหม้องที่ยายแอ๋วฟ้าวเก็บฟ้าวหยุมแล่นออกจากป่าว่างหั้นก่อนจ้า สิกลับไปเก็บเพิ่นอีก <laughs> ไปจ้าพี่น้องไปเบิ่งนำกัน ยายแอ๋วย่างบ่ทันได้ฮอดหม้องหั้น แวะมาเบิ่งอีกหม้องหนึ่ง พ้อดอกเพิ่นสีใหญ่เติบแล้วก็มีก็เลยก็เลยสิเลือกเก็บแต่ดอกใหญ่ๆเด้อจ้านี่ ดอกน้อยก็จ่งไว้คือเก่านั่นล่ะ โอ้งึดหลายยายแอ๋วบ่ได้ยินเสียงรถเพิ่น ว่ามันเพิ่นเลิกงานแล้วย่างเข้ามาใกล้แล้ว จั่งค่อยเสียงเพิ่นขับมาแต่ทางใดอีกบุจ้าเนี่ยยังบ่เลิกอยู่แหม ซ่างเพิ่นเถาะเพิ่นบ่ได้มาตัดอยู่ใกล้ยายแอ๋วดอกจ้า อยู่คนละหม้อง ไสล่ะคือเหลียวเห็นหลายอยู่ว่าหั้น ตอนนั่ง <laughs> ตอนนั่งอยู่นะส่องเห็นหลายอยู่เด้อจ้าแล้วเบิ่ง พี่น้องดอกใหญ่ๆจั่งซี้ล่ะจั่งค่อยเป็นตาเอา อืมมางามแต่ขอช็อตงามๆนะเปียงเนี่ย อืม อยากได้รุ่นนี้แล้วค่ะนี่ ในหนามนี่ อย่าขาดเด้อ อย่าขาดนะคะ พุ่นน่ะโอ้ยบ่โฟกัส โจกเข้าไปมุดเข้าไปมุนเข้าไปเอาในหนาม <laughs> โอ้พี่น้องเบิ่งรุ่นนี้แล้วจ้ายายแอ๋วแฮ่งมักหลายอะ เบิ่งนะสิพาเบิ่งงามๆ เอิ้นหมาตินะ คนมาย่างหมาเอิ้นหมาติ คุณหมาเขามาหายายแอ๋วพี่น้อง อุ๊ยมาเด้อคนเลยตกใจหมด <laughs> หมาก็ตื่นคนคนก็ตื่นหมา <laughs> โอ้ยบอยแวกเว้ย <laughs> ตื่นบักใหญ่แล้วงั้นจักสิมาเห่าเฮ็ดหยังคนตื่น โทษด้วยจ้าพี่น้องยายแอ๋วใส่คำบ่สุภาพบ่งั้น ตื่นแฮงแม่จ้าเห่าแม่ โอ้ยฟ้าวเลิกงานไวๆเถอะ <laughs> ข้อยเสียว พี่น้องจ๋า อัน ที่อยู่ใต้กองไม้แถวนั้นน่ะจ้าเพิ่นเคยออกหลายหลายเด้นั่น บ่ฮู้ว่าปีนี้สิออกหรือบ่ออกแต่ว่า ไม้ทับเบิดแล้วจ้า โอ้ยว่าสิเอาแต่ดอกใหญ่ๆฝังไปคือเก่าได้บ่ เอาหาเพิ่นเกิดอีกหาเพิ่นเกิดเพิ่นนะหาเพิ่นใหญ่ก็บ่ว่ายายแอ๋วก็ได้ เว้าถูกเว้าผิดอยู่นี่ล่ะขอโทษหลายๆพี่น้อง ดอกใหญ่ๆปาดพี่น้องเลยเบิ่ง เบิ่งเบิ่งมางามจ้ะนะ ขอช็อตสิคะ บ่เอาหมดเด้อบ่ทันได้ใหญ่หมด ขาดจ้อย อย่าวินเด้อจ้ายายแอ๋วฟ้าว <laughs> เอ๋วหมุนโทรศัพท์ไว้ฟ้าวเด้อบาดเลย น้อยก็สิมืดแล้ว ดอกใหญ่อยู่ตัวนี้ เลิกงานอีหลีก็ใครบัดน่ะเสียงรถเงียบแล้ว <laughs> เสียงเงียบไปแล้วจ้า นี่จ้าพี่น้องได้หลายเติบยายแอ๋วบ่ทันได้ตัดขาเด้นี่ใส่ถุงไว้ถ้ามีเวลาจึงค่อยสิตัดจ้าย้านมืดย้านค่ำก่อน เดี๋ยวย่างต่อจักหน่อยกันเด้อจ้าแวะมาส่องเบิ่งเห็ดหนังไก่สายหนึ่งจ้า ใหญ่หรือไปน่ะโอ้ยังน้อยอยู่ ไปเบิ่งหม้องนี้โอ้นี่ดอกใหญ่อยู่จ้า เพิ่นชื้นก็เลยได้ใหญ่ โอ้คือทรงสิบ่ได้ใหญ่จัง อ่ะหม้องใดใหญ่ดอกใดใหญ่ก็เก็บหม้องนั้นล่ะจ้าอุ้ยบ่เห็นแม่บ่งั้นน่ะ เห็นแต่ดอกที่เก็บไป <laughs> ที่แรก <laughs> โอ้ย เออ คือบ่หยับออกแต่ที่แรกล่ะ อืมยายแอ๋ว จ้ะ พี่น้องยายแอ๋วจ่งเห็ดหนังไก่สายนี้ไว้ ตอนเพิ่นน้อยๆว่ามันสิได้มาเบิ่งมาเห็นงามๆแล้วเบิ่ง คือสิแม่นฮอยกวางล่ะจ้านี่ เพิ่นมาหากินเนาะ โอ้หมุนเองเนี่ย คิดว่าสิได้มา เก็บงามๆตอนเพิ่นสีใหญ่ เบิ่งนะจ้ะ หมุนอุ้ยปุ้ย <laughs> ฮอยถูกเตะมึงดูพุ่นน่ะ เอ้ย เสียดายเอาโลดละ กินเนียนกวางนี่ล่ะ เพิ่นเป็นเจ้าป่าเนาะเจ้าถิ่นเนาะพี่น้อง <laughs> เพิ่นรู้ดีกว่ายายแอ๋วหม้องเห็ดเกิดนั่น ดีเด้ที่เพิ่นยังบ่ทันได้กินหมด <laughs> ยังจ่งไว้ให้ยายแอ๋วมาเก็บอยู่ ขาหมด อืมงามจ้ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แยง อืมเบิ่งแตก จ้ะ เอาขาอยู่หม้องใด อืมแตก เบิ่งแหน่จ้า ถูกกินหมดแล้ว โอ้หักแบบใดอีกเนาะบัดนี้ อยู่ในเหง้าไม้จั่งใดสิเอาได้นี่ โอ้ได้ง่ายๆบ่ได้อะว่ามันสิเอายาก นี่ นี่จ้าพี่น้อง บาดทีนี้ยายแอ๋วก็สิทำความสะอาดเพิ่นแล้วก็สิตัดอันขาเห็ดแตขาเหลืองนำล่ะจ้า มาจ้าพี่น้องยายแอ๋วสิพาเบิ่งเห็ดแล้วก็สิได้จบคลิปนี้ไปอีกแล้วเด้อจ้า นี่ล่ะจ้า งามบ่ค่ะ บาดทีนี้ก็สิได้ออกป่าแล้วสิมืดแล้ว ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่มาเบิ่งคลิปติดตามเป็นกำลังใจซอยยายแอ๋วหัวเถิกๆเว้าหลายๆช่องน้อยๆขอให้พากันอยู่ดีมีแรงแข็งแรงสุผู้สุคน จั่งพ้อกับยายแอ๋วได้อีกคลิปหน้า โชคดีจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ